แล้วก็ปล่อยไว้
ฮะ
แล้วก็ปล่อยไว้
สภาพ <laughs> ขี้งัวก็เต็มอยู่ตามเดินพี่น้องเอ้ย มันฝนตกแล้วมันจักแสะแน่
แล้วก็ปาดปวดออก
พู้นแหละ คือกลัวจูด บ่เป็นกลัวจูดกลัวโฮมกันไว้ลงใส่หน้า ยังสิทำความสะอาดเดินอยู่พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดเดินทำความสะอาดเรือนตารางเรือนตารางชานอยู่พี่น้อง <coughs> ตอนนี้ยังบ่ทันมีผู้ใดมีเวลาพี่น้องเอ้ยต่างคนก็ไปทำงาน วันที่ พู้นแหละวันที่ เจ็ดที่แปดพู้นแหละ ที่เก้าที่ที่เก้าพู้นแหละที่เก้าที่สิบจึงสิ กวาดทำความสะอาดเนาะ
เฮ็ดนำเลย
จอยเอ้ย <coughs> จอย ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเมื่อคืนนี่
กิน
จะไปซักยาบ่ ฮะ
ทางปูเปื้อนไม่โต
จักแรกข้อยก็สิไปตลาดน้อยปังกับอีแม่
ตกมายันทางมันเปื้อน
ว่าสิพายายเงิงไปตลาดบ้านปังตลาดนัดพี่น้อง <coughs> เพิ่นอยากได้กระปุกสิไปเบิ่ง กระปุกมาไว้ใส่ของกิน เข้าตู้เย็นเพิ่นว่า
โอ้ย
สิไปเลาะเบิ่งพี่น้องว่ามีหยังแหน่ เจ็บพี่เนาะ เป็นนั่นนั่นแหละเจ็บ คือครึ้มอยู่เนาะสิตกอีกบ่จัก พี่ทางเหนือพี่พี่น้องมันครึ้ม แต่กี้ขี้งัวก็บ่ได้หลายปานนี้ดอกพี่น้องแถวเดินนี่เขตมีอีจ่อยกับอีเฒ่าบ่ได้ไปทางใดนี่ เลาะกินตั้งต่อเลาะกินและเลาะขี้ใส่ บรรยากาศยามเช้าก็ดีอยู่พี่น้องอยู่บ้านเฮาก็ดี ก็ดีส่ำ บ้านนอกก็ได้เนาะแต่ก็ดีได้พี่น้อง ตื่นมาก็ได้ยินโลดได้เสียงนก เสียงไก่ พวกยังคันสนั่นอยู่ เสียงยายเขียวเปิดร้าน พายายเงิงมาเลาะตลาดพี่น้อง จักสิได้อิหยังดอกพี่น้องเอ้ย ตลาดนัดยามเช้า ปัจจุบัน นาหอยปังพี่น้อง ของขายกับ เขาเจ้ามาบ่เบิดสงสัยว่า
เมื่อแต่ว่ากับปุ๊กกับ
สงสัยเขาบ่มาเลย
อ๋อ
อ้าวโอ้ย
สบายดีพี่น้องคือยังนี้เนาะ
<laughs> ยังบ่ทันได้อิหยัง
มาทางนี้พี่น้องเอ้ยกล้องเจอกล้องเนาะสบายดีไหมพี่ไง
<laughs> สบายดีพี่น้องเจอกันแล้วพี่น้องเอ้ยกล้องเจอกล้อง
เลยเลยเลย
อ้าวขายยังสะยายทางนี้
พี่น้องเอ้ย
อ้าว
สบายดี
โอ้
ไปยังนี้เนาะ
บาทยี่สิบบาท
แม่มักสลี
สิบบาทเช้าบาทจ้า
บาทเก้าบาท
แม่อ้าแนวมักถั่วมาตำแม่
ทั่วก็สิบบาทเครือก็สิบบาทไม่ใหญ่เครือน้อยสิบบาทเครือใหญ่
อันนี้เด้จ้ะ
มีแต่อย่างละสิบบาทโอ้
ก็สิบบาท อันนี้เช้าบาท
น้ำพี่น้องเอ้ยแต่กล้องกันเลย
โอ้ยเพื่อนว่าที่ตกน้ำว่ะ
อันนี้อันนี้ก็สิบบ่
โคตรโค
สิบคือ
มีแต่
สิบ
กันบ่
ถอย
สิบสิบไม่ใหญ่อันนี้ก็สิบ
เอาตัวใหญ่คือตัวน้อยเนาะ
บาทสิบ เออแล้วแต่จะมักจะเก่าทั้งน้อยทั้งใหญ่
โดยยังบ่มาเลย เจ้าว่าสวยๆไป
หากตัวน้อยก็แซ่บได้แม่ตำมันจั่งบ่ต้องผ่าตำแตกปอกแตกปอก
เนาะ เนาะ
ไปตลาด
เออ
อันนี้เนาะเอาสองทงเก้าบาท
คุ้มได้ตอนเช้าๆนะ
อืมมักถั่วนะเนี่ยแม่
อ้าว
อ่านี่ซื้อข้าวโพดซอย แม่น้องเมยพี่น้องเอ้ย
ลูกละสิบบาท
อันนี้มาเท่าไหร่ก็
สิบบาทไม่ใหญ่มักอันนี้นะตัวปีเลยไม่ใหญ่นี่เลือกกำเดียวนี่นะ
ฮะ เออแล้วจะว่า เป็นสามสิบอ้าว
อ่ะยาย
บาทโอ้ย
โกโกโก
ยายเงินนี่
แตกเมื่อไหร่เนาะ เอามาเดียวมานะ
อืมเอา
เก้าสิบบาทเนาะ เอามาเดียวเลยเนาะ
ได้ยินอยู่บ่แม่เฒ่าถามนั่นถ้าก็มาฮอดนี่ยาย
ฮะ อืม ฮะกะมา
จ้าไปถิ่มใส่
อันนี้ละอันนี้ก็อันนี้นะ
สิบบาทไม่ใหญ่
ใจไปซักยา
เอาเมื่อจีบ่เฮ้ย
เอามาจีเว้ย
ฮะ อันนี้กะทิบ่
ซาว
อันละเศร้าบาทไม่ใหญ่
จะเอาเมื่อจี
น่ะอาทงน่ะทงตัวแม่เฒ่าจับเออเออ
เออเนาะเออเออ เอาเมื่อจีอ่าเป็นสี่สิบบ่อยไปย่อปะคือโต๊ะไปเบิดเลย
สี่ หกแปดเก้าสิบบาท
ถุงขาดบ่
บ่มันสูงเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง มาอุดหนุนมันคนละทงสองทง
จะได้ยังแน่
นี่เด้เป็นสี่สิบ
สิบ สาม สามสิบ สี่สิบ พอดีสี่สิบบาทบ่
แม่ใหญ่สี่สิบบาท
เออ
โอ้ หิ้วจนแขนก่ง สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอยู่จุดแค่ก่อน
ของแนวมันนักเนาะ
<laughs>
มันยังพักกัน
โอ้จะมาเก็บ
พัก
มันหา
ทงเท่าไรมา
สิบบาท
สิบบาท
สิบสิบบาทบ่นะ
เออมีแต่แนวละสิบ
โอ้ยเบิ่งไก่หน้าไก่ตาก่อนเด้อ
เออมากระโพดกระซิบมันยังกระซิบ
จนฮอดยามพ้นของอีลอยปลูกแต่ละปี
หมูพักตั้งซ่ายได้เอาอยู่บ่
ไปยาย บ่ บ่เอาก็ช่างยาย ขายดีขนาดพี่น้องร้านนี้ จนจุ้มกันอยู่
ไม่ซื้อผักกาดส้มมาด้วยฮะผักกาดส้มเมื่อกินบ่
อืม ไปไปเบิ่งย่างไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
บ่าวใจน่ะไปซักยาพี่น้องมาปะไว้แล้วเพิ่นก็ไปซักยา
ทงจะได้มาเคลียร์นี่
สิกิน ถุงซาวบาท
หัวขึ้นนักเลยเนาะขึ้นนักเลยวะ <laughs> เออสิจอยทงหนึ่ง
เลือกเอายาย
อืม
เลือกเอา
นี่เรียกเอาได้เนี่ย
หาหน่วยตัวชิ้นน้อยๆนั่น
อัน ฮะเพื่อนย่านมันแก่
บ่แก่บ่
เออเข้าเจ้าว่าโบแก่
เออ บ่แก่แล้วเอาโลดยายถุงใดก็ดี
ก็ใส่รถจักรมาบ่เออเอาทงนี่แหละบ่มีทงสำรองเนี่ยบ่เฮ้ย
หิ้วเอาโลดยาย เดี๋ยวจักหน่อยเราก็เอาขึ้นรถ
เออเบิ่งผักกาดส้ม
อืม
อันนี้ไหน
เออแตงต่ำเนี่ย
สามกรัมสิบบ่
โดยสามกำสิบบาท
มาแตงต่ำทงละสิบบาท
เจ็ดกำเศร้าบาทพี่ป้าเอ้ย
อืมเอามาลวกกินนะยาย
มาแต่งให้ทงละสิบบักใหญ่
เออเลือกได้จับได้เบิ่งได้พี่อยู่เข่งพี่ก็ยังให้เลือกอยู่นี่
ว่าจะไปขายทางบ้านเจ้ายังบ่ได้ไป
เออ
อืม
เออสามนี่แต่สิบบาท
เก้าบาทได้เจ็ดกรัมบ่
โดยแถมอีกกำหนึ่งเป็นเจ็ดเด้เออนี่ก็รุดแล้วกำละหาธรรมดา
โอ้ซาวบาทเจ็ดกรัม
โดยโดย
เออตัวแถมอัน
ร้านสาวบ่มานำนี่
โดย
<laughs>
เออลูกโมตุยนะ
โดย
เที่ยวพ่อตัวนี้
บ่ <laughs> โอ้ย
เรียนของเดียวกัน
บ่จักของพ่อบ่
โมตุยโมเกียงเออ
เฮาบ่จักแหล้วเฮาก็ดี
เออ โอ้ขายผักขายหมี่เนาะโตน่ะ
เอาอยู่ในบ่อเฮาก็ดี
อยู่นะบ่
มาเอาเมียอยู่นาดูคนนาบ่อน้องเขาบ่เที่ยงบ่ทวนน่ะเด้
เอ
ขายขนมนั่นล่ะสปูนนั่นล่ะ
อ อืม
จ่ายเงินเพิ่นละบ่
ยังกำลังสิจ่ายกำลังเว้ากัน
นั่ง
<laughs> ขอบใจแม่ขอบใจ
<laughs>
ใจเด้อแม่เด้อ
เออ
เออ
เสี่ยวพ่อเฮาพี่น้อง
เออมาพ่อพอ
เสี่ยวพ่อ
หมอนั่นเป็นลูก
เจียว
มาพ่อพ่อเสี่ยว
เป็นลูกสาวกกบ่นี่นะ
เออ ลูกสาวตุ้ยลูกสาวกุ๊กโลด
เสี่ยวอัน
อืม
พ่อผู้อยู่ปากเซนั่นแหละพี่น้อง
อยู่บักเซ่พอดีพอกันเนาะ
เออ
ขึ้นมาเด้วังหนึ่งเนี่ยก็ลงเมื่อแล้วมาสิหิวซอย
อันมักแตงนี่ได้จะขายเนี่ย
ป้าโธ่ ซาวบาทพี่น้อง
ฮะ
หิวจนแขนกล่อง
เออทงละสิบเอาอยู่บ่นางมักแตงน่ะบ่บ่
บ่
มันหนักบ่
ฮะ
มีเนี่ยมันหนักผักกาดขั้นชมนี่ก็คู่ละห้าบาทนี่
อุ้ยเคยพักบัวยังคือบ่เคยเห็นจักเทื่อใหญ่
สี่กรัมสิบบาทจะไปขั้นสมก็ได้ออมเลยนี่ก็ได้
อันเจ้ามาขายเดินเดินได้โลเดินได้
นางสิเอาอยู่บ่ผักกาดสี่กำสิบ
เองกันไหนเข้าไป
บ่บ่ก็สั่งยายเอาแต่นี้แหละ
แล้วว่าอยากคั่นส่ง
เออเดี๋ยวขั้นสมก็ได้สิบนั่นแหละ
จากกับเรา
สิบบาทก็พอขั้นสมแล้ว
เจ้าอยากได้เมื่อคั้นส้มบ่ก็เอาให้แม่
ทงนี่ได้มาขีดนี่
เออถามไปห้าบาท
นี่ผักบัวคันสมนี่
หมูยังถือทอประกาศจะเนี่ยเนาะตลาดได้ก็ดีช่วงนี้นะ
บ่ผักบัวอยู่เรือนก็มีอยู่ <laughs>
มาขีดกันเท้าเลยเนาะ
อืม
นี่นาหน้าเอาเลยแม่
เอาละแม่
อืมจ่ายบ่
อืม
ไป
หาสิยายเงิงเอาแต่ผักอย่างเดียวเลยเป็นบ้งแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเอาเมียอยู่บ้านได้ก่อน
มาดูเฮานะ
เออ
อยู่นาดู
เออ
มาสร้างครอบครัวอยู่นาดู
อืม
อืม
หอยทงเธอก่อนนี่ฮะหอยขัวบ่คือหอยงมคือหอยอย่างนี้
ซาวบาท หอยงม
สิห้อยงมเลย
ฮะ
หอยงมเอาแต่หมักพริกหั้นแหละยาย
ห้อยงม
นี่นะเต็มบ่ฮู้ของบอกจะได้หอยเกล็ดดำแล้วเนาะ
เห็นยังกระอยากไปเพิ่นเลยว่าได้ว่า
แล้วเช้าอยู่คูหาดแล้วเราเฮ็ด <laughs>
ยาบ่เอาก็ยาบ่เคยซอยบ่เคยบักพริกแล้วอืม
เออ
นะ
ลูกนี่ก็ซอยพักนะดิ
โดยโดยโดยขอบใจแม่ขอบใจ
ผักกาดส้มป้าโทยายหิวจนเป็นพวงงบร้อยบาทพี่น้องสิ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 มาหันเบิ่งยายเงิงนี่แหละนี่แค่นี้พอ
ได้ยังป่ะ
มาดูพี่น้อง
อ่าทีเดียว
หมักพริกมีแต่แนว
เอาเอาเงินให้ร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยใช้เงินเป็นเบิดเลยหิวจนแขนกล่อง
โอ้ใครอยู่ร้อยหนึ่งก็ได้บักลายหนึ่ง
เออ
เนาะ โดยโดยเนี่ยไม่นี่ให้ให้สองร้อยสี่สิบได้นี่นะ
ห่วยเอายังอ่ะน่ะ <laughs>
กะ ชกใจอันที่เหลือยันยันยันเพิ่นงาบมันจะไม่ลงเลย
โอ๊ย
ให้สองร้อยสี่สิบได้เท่านั้น
สองร้อยสี่สิบบัตรบัตรเอื้อยเบิ่งเอื้อยสองร้อยเดียวหิวจนสิไปบ่ได้
เออ แหวกินโก้
ได้อันสองร้อยสี่สิบนะ
เอาดิไม่ได้
อ้าวเพิ่นเพิ่นใส่รุ่นพิเศษเด้
เกียร์ เกียร์น้อยทงแต่ได้เกียร์น้อย
ลงมาเช้าปะ
เก้าบาท
บาทเลย
อยู่ไสบัดนี้
อ๋อนี่เนี่ยจนมันหมดได้ยังบ่หลายถุงไปเลย
เกียร์น้อยแน่เนาะ
เตียงยังบ่
เบิ่งหาเฮ้ยมามาเบิ่งดูหา
ให้เราเบิ่งก่อน
เออเออเออเอามาเบิ่งดูเฮ้ยแล้วได้บาดนี้
หลาย เป็นขวดเบิ่งก็ดูมีสองเจ้าได้ไงเจ้าหนึ่งอยู่บนหนึ่งเจ้าหนึ่งอยู่บนสอง ซ้ำกันอยู่บ่
เออตัวนี้คือคือตึง
ตึงๆก็บ่จับมือก่อน
เออตัวนี้ตึง
ตัวนี้ตึงเนาะ
อืม
ลูกเขาใส่ดินทรายลายมาจัก
จัก
ใส่ดินทรายลายมาจักอ้วนกันเลยเนาะ
อืม อืม
มุกมอกอยู่
อืมเศร้า
เห็น
จัดเลย
บ่เห็นเขาเจ้าซื้ออั่นปิ้งไก่หอมสิงๆไปเขาเจ้าซื้ออยู่ไส
ปิ้งไก่นะ
เออ
เมิดแล้ว
โอ้ย
เมิดแล้วเหลือแต่เตา
โอ้ย
เมิดแล้ว แปรชื่อประกาศขาวนั่น มาแล้วเมื่อใส่ต่ำข้าวปุ้นต่ำมันมะฮุ่งต่ำอิหยัง
นี่ประกาศจอมเมื่อสิเอามือลวกกิน
เออลวกกินกับตำแจ่วมะกอก
ชื่อแล้วว่าเฮ้ยเอากับบ่จัก
ไป
เสี่ยวบักตุ้ยเรียน
อ้าวบ่จักลูกบ่จักอัน
เอาเมา ตัวนะมากินหน่อย
บ่จักเสี่ยวลูกบาดนี้
พี่น้อยบ่
อืม
พี่น้อย อืม แน่ง่ายๆชื่อปิ้งไก่มากินเด้อเนี่ยน่ะปิ้งไก่อยู่ในใจ
เบิดแล้วว่ากินไก่นะ
มีแต่ตลาดผัก
อืม
ของของพักหลายมื้อนี้เนาะจำพวกพักหลาย
เกือบสมมุติเป็นบ้งแม่เงิง เจอหานได้ก็อยากได้แต่ผัก <laughs> บ้งเถาหากินแต่ผัก
ยายเงิงมาซื้อผัก
กินพักน้อยเนาะกินพักอ่อน
เออ
แม่นอัน
พวกเถาหากินแต่ผักอ่อ
ห้องเฮากะล่ำเนาะเห็นหยังกะอยากมีแต่อยากซื้อ
โดยแม่นแล้วเป็นไง
คือสิแซ่
บ่ยายคนแห้งบ่อยู่บ้าน
ฮะ
คนแห้งบ่
บ่แห้งอยู่ห่างบ่ซ้ำนี่ได้เฮ้ย
บ่ทำนี่
บ่
ไปทางนี้นะตกหลายยกเลย
มันอันอันแห้งไปเข่งเข่งมาข้าวเดียว
ตกหลายยก
ก็หันนี่
ซื้อของแล้วเรียบร้อยพี่น้องมีแต่รอแต่บ่าวใจมาบัดแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็เมือพี่น้องจ๋าลาคลิปก่อนเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยอันนั้นก็มาอยู่หักข้าวเดียว
รอบ่าวใจมาแต่ซักยาเพิ่นไปซักยานำหมออยู่ทางพู้น
เข่งมาแล้วกายเข่งมา
บ่อนเราไปพู้นแหละพี่น้อง มันเป็นทางผ่านกันพอดีก็เลยมาจอดลงตลาดให้เพิ่นไปคนเดียวเพิ่น